นิยายรัก นิยายเสียง เรื่อง เทพบุตรมาเฟีย ตอนที่ 9 อาการของหญิงสาวตอนนี้ชักเริ่มทำให้เขากังวลแล้วสิ เขาไม่รู้ว่าเจ้าพวกนั้นเอาอะไรให้เธอกิน อาจเป็นสารที่ทำให้เธอเกิดอารมณ์ ดูได้จากเหงื่อและอาการกระวนกระวาย ลมหายใจของเธอหอบถี่ ดิเอโก้มองหญิงสาวที่หอบนิดๆ พิงตัวกับประตูรถยนต์ของเขา เห็นแล้วก็น่าสงสารอยู่หรอก แต่จะให้พาไปส่งที่โรงพยาบาล มันก็ไม่ใช่เรื่องที่เขาจะต้องยอมไปเสี่ยงด้วยเช่นกัน เพราะเขาจะกลายเป็นตกเป็นเป้าแทนที่จะเป็นพลเมืองดี ผ่านไปกว่าครึ่งชั่วโมง คนขับรถของเขาจึงพาไปส่งที่บ้านพัก ซึ่งอยู่ชานเมือง เขาอุ้มนางฟ้าแสนสวยที่ยังมีผ้าปิดตาเข้ามาในบ้าน จากนั้นจึงหันไป สั่งผู้ติดตามของเขา ถ้าพ่อถามถึงฉันแล้วก็บอกไปว่าฉันลาพักร้อน ส่วนเรื่องในผับก็ให้บอกไปเลยตามความจริงว่าฉันจัดการให้พ่อแล้ว อ้อ อีกอย่าง ถ้าไม่มีเหตุจำเป็นอะไร ห้ามรบกวนฉันเด็ดขาด เพราะฉันต้องการพักผ่อน ครับนาย เหล่าบอดี้การ์ดค้อมศีรษะด้วยความสุภาพรับคำและรีบขับรถออกไป ส่วนดิเอโก้ยืนเอามือล้วงกระเป๋าจ้องมองหญิงสาวที่ไม่กล้าส่งเสียงโวยวายใดๆอีก จากนั้นจึงอุ้มเธอไปยังห้องนอน ดิเอโก้ใช้แผ่นหลังดันประตูให้ปิดลง พอวางหญิงสาวลงบนเตียงนุ่มแล้ว เขาจึงเท้าสะเอวมองเธออย่างพิจารณา แล้วถอนหายใจนิดๆออกมาอย่างหนักอก ดูว่าตอนนี้เธอจะไม่มีสติเหลือแล้วนะสิ จากที่พูดจาตอบโต้กับเขาและคอยระมัดระวัง ตอนนี้เธอตัวอ่อนปวกเปียกและเป็นฝ่ายหายใจหอบกระเสาแปลกๆ มือไม้อยู่ไม่สุขจนเขาต้องรีบฉวยเอามือเล็กๆของเธอให้อยู่ในที่ในทางของเธอ ตั้งสติหน่อยสิสาวน้อย ชายหนุ่มเตือนด้วยน้ำเสียงอันจริงจัง พลางแกะมือบางที่ซุกซนพยายามลูบไล้ร่างกายกำยำของเขา แต่หญิงสาวก็ไม่ยอมเลิกราง่ายๆ พอมือถูกแกะออกไปแล้วเขาจึงโถมตัวใส่ซ้ำอย่างกุมพิษ เธอโถมตัวเข้าใส่เขาซ้ำยังจุมพิตแก้มของเขา โอ้ยให้ตายสาวน้อย รู้ไหม เธอจะทำให้ฉันอดใจไม่ไหวอยู่แล้วนะ เธอครางหือหาในลำคอ ดิเอโก้หรี่ตามองเธอ คำพูดของเขาไม่ทำให้เธอกระเทือนเลยแม้แต่น้อย เขาไม่ใช่พระอิฐพระปูนอย่างที่ใครๆเข้าใจหรอกนะ สำหรับเขาแล้ว ผู้หญิงที่จะมาขึ้นเตียงกับเขาจะต้องเต็มใจจริงๆเท่านั้น เขาจะไม่บังคับใจใคร ทุกอย่างขึ้นอยู่กับความพึงพอใจเท่านั้น ผู้หญิงที่ผ่านเข้ามาเพื่อผ่านเลยไป และที่สำคัญเขาก็ไม่ใช่เพลย์บอย การนอนกับสาวพรหมจรรย์นั่นคือเรื่องต้องห้ามสำหรับเขา มันก็ไม่มีอะไรมากหรอก สำหรับการตั้งกฎให้กับตัวเอง เขาแค่ไม่อยากสร้างมลทินให้กับใคร และไม่อยากสร้างห่วงมาผูกคอตัวเอง ในเมื่อเขาไม่พร้อมจะใช้ชีวิตคู่กับผู้หญิงคนไหนทั้งนั้น ดิเอโก้สูดลมหายใจเข้าปอดลึกๆ พยายามควบคุมอารมณ์ มันไม่สนุกเลย หากหญิงสาวยังนัวเนียไม่เลิกแบบนี้ เห็นเขาเฉยๆก็ใช่ว่าเขาจะไม่รู้สึกรู้สาอะไร การที่มีเรือนร่างหอมกรุ่นนุ่มนิ่มยวนใจมากอดรัดฟัดเหวี่ยงเขา ทำราวกับว่าเขาเป็นตุ๊กตา มันยิ่งทำให้เขาตื่นตัวอย่างหนัก มันสามารถกระตุ้นความต้องการของเขาเช่นกัน และถ้าเธอยังไม่หยุดพฤติกรรมเสี่ยงๆเช่นนี้ มีโอกาสเป็นไปได้สูงที่เขาอาจจะมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับเธอ สาวน้อย ฉันไม่ใช่คนที่เธอจะมาทำแบบนี้ได้นะ คาร่าไม่สนใจคำเตือนของเขาเลยแม้แต่น้อย เธอสนใจผู้ชายเซ็กซี่ตรงหน้าอย่างเดียวเท่านั้น ตอนนี้เธอเห็นเขาเป็นของหวานที่ควรให้เธอได้ลิ้มลอง และเป็นสิ่งที่ทำให้ความบันเทิงเริงใจสำหรับเธอไปแล้ว เธอรับรู้ถึงแรงดึงดูดระหว่างเพศที่รุนแรง และเธอก็รู้ว่าเขาสามารถทำให้เธอพ้นจากอารมณ์ปรารถนาที่รุนแรงนี้ไปได้ หญิงสาวเบียดตัวเข้าหาร่างกายแกร่งกำยำราวกับเขาถือแม่เหล็ก มือบางพยายามปลดกระดุมเสื้อของเขาออกโดยไม่สนใจสายตาดุๆและเสียงที่คอยคำราม ข่มขู่เธอซึ่งซ่อนอยู่หลังหน้ากากแม้แต่น้อย โอ๊ยให้ตาย สาวน้อยลูบไหล่อกของเขา เธอใช้ลิ้นเล็กๆสัมผัสปลายถันของเขาอย่างไม่คิดอับอาย มือไม้ลูบไล้ซิกแพคของเขาพาให้เขาแทบคลั่ง ดิเอโก้ซีดปากตาลอย เธอทำให้เขาแทบจะบ้าตายอยู่แล้วให้ตายสิ แต่ ไม่ เขาไม่ต้องการให้มันเป็นแบบนี้ เธอปรือตามองเขาตาปล่อย โน้มคอเขาลงมาให้เธอได้จุมพิตเขาอีกซ้ำๆ สัมผัสจากริมฝีปากนุ่ม อวบอิ่ม และร้อนผ่าว กระตุ้นเลือดในกายของเขาให้ร้อนฉ่าขึ้นมาได้โดยไม่ยาก จนเขาไม่อาจอยู่เฉย ปล่อยให้เธอรุกอยู่ฝ่ายเดียว ปฏิกิริยาตอบสนองของร่างกายที่ดีเยี่ยมนี้เองที่สร้างความหนักใจให้แก่เขา ถึงเขาจะเป็นผู้ชายที่รักอิสระ ไม่ค่อยผูกมัดและจริงจังกับผู้หญิงคนไหน เพราะมีแผลเป็นในหัวใจ แต่ก็ใช่ว่าเขาจะสัมส่อนนอนกับผู้หญิงไม่เลือกหน้า เขาไม่ชอบผู้หญิงพรหมจรรย์ เพราะไม่อยากมีปัญหามากมายที่ตามมา ดังนั้นเขาจะให้ความสำคัญ เรื่องความเต็มใจและที่สำคัญผู้หญิงคนนั้นจะต้องยอมรับการไม่ผูกมัด ผู้หญิงทุกคนจะได้รับสิ่งตอบแทนจากเขาเป็นการจบงาน เขาไม่ชอบผูกพันกับใคร แต่ดูเหมือนค่ำคืนนี้เขาจะแหกกฎเหล็กที่ตนเองตั้งเอาไว้ซะแล้ว อย่างน้อยๆ เขาก็พาผู้หญิงคนนี้มา โดยไม่ได้ถามความสมัครใจของเธอสักคำ พอถูกเธอจู่โจมด้วยจูบหนักเข้า ดิเอโก้ก็ไม่อาจฝืนตัวเองได้ จากที่ปล่อยให้เธอ เป็นฝ่ายรุก เขาจึงเปลี่ยนตัวเองให้เป็นฝ่ายรุกบ้าง มือหนาช้อนท้ายทอยของหญิงสาวไว้เพื่อกระชับพร้อมกับบดขยี้ริมฝีปากหนักๆ ความฉ่ำหวานนุ่มนิ่มกลิ่นหอม เขาแทรกชิวหาลึกล้ำเพื่อชิมรสรักที่เขาเองก็ใฝ่หาและไม่อาจละมันออกไปได้ การได้สัมผัสและแตะต้องเธอ มันทำให้เลือดในกายของเขาสูบฉีดมากกว่าเดิมเป็นพิเศษ เขาสูดอากาศถอนใจพยายามตั้งสติ ในเมื่อเขาและเธอยังไม่ได้ตกลงกันแต่ ยิ่งหนีเธอก็ยิ่งติดตามเขา พลางเลียริมฝีปากอิ่มท้าทายให้เขา จุมพิตเธอซ้ำ ดูเธอสิ จะให้เขาหยุดการกระทำห่ามดิบของเขาได้อย่างไรกัน โอ้ แม่นางฟ้าตัวน้อยอวบอิ่ม เธอจะทำให้เขาคลั่งตายอยู่แล้วนะ ตั้งสติหน่อย เขาพยายามพาเธอไปที่ห้องน้ำ บางทีน้ำเย็นๆอาจช่วยเธอได้ แต่เธอไม่ฟังเสียงของเขาเลยสักนิด เมื่อเธอกระโดดโน้มคอของเขา ลงจนเขาสะดุด และ ล้มลงบนเตียง ร่างเล็กเซ็กซี่ก็กระโดดนั่งทับลงมาบนตัวของเขาเสียแทน คาร่า ยิ้มหวานอย่างหยาดเยิ้ม เมื่อเขาไม่อาจทำให้เธอ เขาไม่อาจให้เธอเริ่มลวนลามเขาอีกได้ต่อไปแล้ว เขาจึงเป็นฝ่ายเหวี่ยงตัวเธอลง และเป็นฝ่ายที่เขาเอง ซึ่งอยู่เหนือกว่าเธอ จะไม่มีการรับผิดชอบใดๆเกิดขึ้นหลังจากนี้ ฉันจะถือว่าเธอยินยอมขึ้นเตียงกับฉัน และฉันจะให้สิ่งที่เธอต้องร้องขอ จากนั้นเราจะไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกันอีก ตกลง เข้าใจที่ฉันพูดใช่ไหม ดิเอโก้ถามเสียงเข้ม บีบบังคับให้เธอตั้งใจเขาฟัง ตั้งใจที่จะฟังเขาพูด ความอดทนของเขากำลังจะหมดลงทุกทีแล้ว เธอพยักหน้าหงึกๆด้วยสติสัมปชัญญะอันไม่อยู่กับร่องกับรอย ความจริงเธอไม่รู้หรอกว่าเขาพูดอะไร เขาจะพูดอะไรก็ได้ทั้งนั้นแหละ เธอรู้แค่เพียงว่าเสียงของเขาเหมือนดนตรีที่ไพเราะ ที่เธอชื่นชอบ กลิ่นของเขาก็หอมล้ำลึกแบบที่ผู้ชาย แบบที่ทำให้เธอปรารถนาสูงสุดไปเลย เธอต้องการเขาเพียงเท่านั้น เธอกัดริมฝีปากยั่วเขา ให้เขาเคลิบเคลิ้ม เขาคำรามในลำคอ แล้วจัดการตามความต้องการ ที่ทั้งเขาและเธอไม่สามารถจะปฏิเสธ เขาจุมพิตเธอหนักๆ ซึ่งหญิงสาวไม่อาจปฏิเสธเขาเลย ซ้ำเธอ ยังให้ความร่วมมือเขาเป็นอย่างดี แบบนี้สิที่เขาต้องการ ความร้อนแรงบ้าคลั่ง การตอบสนอง การตอบสนองแบบเต็มอกเต็มใจ ทำให้เขาหมดความลังเลที่จะหักห้ามใจตัวเองอีกต่อไป ดิเอโก้ทำตามสิ่งที่เขาต้องการ ไม่มีใคร ยอมใคร แม้แต่ ตัวของเธอเองก็ยังเห็นเขาเป็นขนมหวาน ที่เธอพร้อมจะชิมรส เธอขัดใจกับหน้ากากของเขาจึงจะดึงออก แต่ ทว่าเขากลับจับมือของคาร่าเอาไว้เสียแทน ใจเย็นสิทูลหัว ยังไม่ถึงเวลาที่เธอจะเห็นหน้าของฉันนะ เขายิ้มร้าย ก่อนจะเอื้อมมือไปปิดไฟที่หัวเตียงแล้วจัดการถอดหน้ากากที่สวมออกซะเอง ใจจริงเขาอยากจะเห็นทุกสัดส่วนของเธอ แต่ปัญหานั้นก็คือเขาไม่อยากให้เธอเห็นหน้า และตอนนี้ก็ไม่ใช่เวลาที่เขาจะต้องคิดมาก ในเมื่อเธอพร้อมแล้วสำหรับเขา เขาจัดการกับเสื้อผ้าของเธอเป็นอันดับแรก ก่อนที่เขาจะจัดการมันได้สำเร็จ ก็แทบจะคำราม เพราะชุดราตรีฟูฟ่อง ก่อนที่เขาจะหายใจแรงฟืดฟาด เมื่อได้แตะต้องกับผิวกายที่เนียนนุ่ม กลิ่นหอมอ่อนๆจากกายสาว ยิ่งกระตุ้นให้เขาอยากกระโจนเข้าหาเธอ แล้วฟัดเธอให้แรง เธอช่างเร่าร้อน เหมาะที่จะเป็นผู้หญิงของเขาเหลือเกิน ยิ่งพอได้สัมผัสในส่วนสัตว์ที่เขาอยากจะพบเจอ ก็ยิ่งทำให้เขาคำราม โอ้พระเจ้า นี่มันสวรรค์สำหรับเขาชัดๆ สำหรับคาร่า เธอเหมือนหลุดลอยไป ในวิมานที่ไกลแสนไกล ร่างกายของเธอสั่นระริกกับสัมผัสที่เร่าร้อน ที่เจนจัด พอริมฝีปากร้อนของเขาครอบครองเธอ เธอก็สะท้านเยือก มือบางจิกถึงผมของชายหนุ่มที่เธอเต็มใจให้เขาชิม เธอให้ความร่วมมือกับเขาในแบบที่เธอเองก็ไม่รู้ว่าเธอทำแบบนี้โดยไม่อายได้ยังไงกัน ได้โปรด โอ้ หญิงสาวส่ายหน้าไปมา ให้กับริมฝีปากที่ทรมานเธอ ริมฝีปากอารมณ์ปรารถนากำลังทำให้เธอดำดิ่งสู่ห้วงทะเลอารมณ์ที่ไม่รู้ทิศรู้ทาง คาร่ารู้แค่ว่าเขา เท่านั้นที่จะช่วย เขาเท่านั้นจะช่วยปลดปล่อยเธอ ให้หลุดพ้นจากความทรมานเหล่านี้ หญิงสาวลูบไล้แผ่นหลังกว้าง ราวกับต้องมนต์ ส่วนมืออีกข้างยัง ฝังคมเล็บไว้ กับบ่าอันแข็งแรง สัมผัสแสนเอาอกเอาใจน่าทะนุถนอม ยิ่ง กล่อมให้เธอเคลิบเคลิ้มและตอบสนองเขา ท้องน้อยของเธอเริ่มปั่นป่วน และเพิ่มความเครียดเกร็งให้กับเธอ คาร่าไม่สนใจอะไรทั้งนั้น ขอแค่เขาคนนี้จะฉุดให้เธอพ้นจากห้วงทะเลอารมณ์ก็เป็นพอ ฉันชอบคำขอร้องของเธอจัง ดิเอโก้กระซิบเสียงพร่า พลางขบเม้มติ่งหูของหญิงสาว เมื่อมือเล็กๆไต่ลงต่ำเพื่อปลดเข็มขัดที่เกะกะขัดใจเธอเหลือเกิน ใจเย็นๆสิสาวน้อย เขาคำราม ก่อนจะรีบจัดการกับความงุ่นง่านของตัวเอง ก่อนที่เขาจะพร้อมแล้ว และได้รู้ว่าสิ่งที่เขาพยายามหนีมาตลอดนั่นก็คือร่างเซ็กซี่อวบอิ่มที่อยู่ใต้ร่างของเขานี่เอง โอ้พระเจ้า ไม่นะ นี่เธอบริสุทธิ์หรอกหรือนี่ จบแล้วนะคะ เทพบุตรมาเฟียตอนที่9นี่เธอบริสุทธิ์หรอกหรือนี่ เติมกันสดๆอย่างนี้เลยแหละ ตารู้สึกว่ามันขาดนะคะ ตาก็เลยเติมนะ มันเป็นแบบนี้แล้วค่ะ <laughs> บอกแล้วมันเรียวจริงอะไรจริง ตานะคะ เขียนนิยายเนาะ ใครที่ไม่รู้เพิ่งเข้ามาติดตามนะคะ ตาเขียนนิยายโดย เขียนสดนะคะ เขียนสดวันต่อวันเนาะ เขียนสดแล้วก็ อ่านสดๆเลยค่ะ เนาะ เพราะฉะนั้น ไอ้อาการติดขัดหรืออะไรก็แล้วแต่มันเกิดจากความรีบของตาโดยเฉพาะตอนนี้นะคะ มันเป็นเวลาที่ตาควรจะต้องทำงานแล้วเนาะ แต่ว่าตายังมานั่งอ่านนิยายทุกคนฟังอยู่เลยนะคะ ก็ นิยายตอนนี้จะ ได้ฟังประมาณ1ทุ่มนะคะ ของวันที่ 12 มีนาคม ปี 64 เนาะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ นั่งเขียนตั้งนานได้ 17-18 นาที โอเคค่ะ ก็ขอบคุณก็แล้วกันเนาะ สำหรับ LINE นะคะ ตายังเปิดอยู่ให้บริการอยู่นะคะ อย่างที่เห็นเนาะ มัน ตาคิดไม่ถึง100บาทมีนิยายอยู่4เรื่องนะคะ ก็ คุณก็คิดเอาดูแล้วกันคุณฟังได้ตลอดชีพอ่ะคุณเก็บไว้ได้ในคลิปตลอดเวลาเลยเนาะ เพราะฉะนั้นถ้าคุณสนใจนะคะคุณก็ลองติดต่อ เข้ามาได้เนาะ มันเป็นอีกเครื่องหนึ่งค่ะของแท็บเล็ตเนาะถ้าเกิดตาเห็นตาก็จะเข้าไปทักนะคะ ก็เป็นแบบนี้แหละกดไลค์กดแชร์ถ้าชอบคลิปนิยายของตานะคะแล้วก็ ถ้า อะไรนะ มีอะไรอยากจะคุยก็เข้าไปคุยในช่องความคิดเห็นนะคะ เนาะคุยกับตาได้เลยเนาะ แล้วก็ ใครที่หาตอนไหนไม่เจอเข้าไปใน playlist ในช่องของตาค่ะก็จะมีนิยายอยู่ในนั้นด้วยนะคะ ฟังฟรีได้ทั้งหมดนะคะแต่อย่าลืมจ่ายเงินเดือนให้ตาด้วยนะคะจ่ายเงินเดือนจ่ายยังไงดู โฆษณาให้ YouTube ค่ะแล้ว YouTube จะแบ่งเงินส่วนนั้นมาให้ตานะคะขอบคุณสำหรับการติดตามรับฟังนะคะ ก็เป็นตามนี้แหละเนาะ แล้วก็ มีอะไรอีกล่ะมี สำหรับคนที่เข้ามาติดตามนิยายของตาแล้วนะคะก็อย่าลืมกด Subscribe นะคะ Subscribe แล้วอย่าลืมกดกระดิ่งนะคะจะได้ไม่พลาดในตอนต่อไปเนาะตาลงประมาณ 1-3 คลิปใน 1 วันนะคะก็ รบกวนทุกคน ช่วยเหลือตาบ้างก็แล้วกันเนอะตาจะได้มีเงินไปจ่ายหนี้จ่ายสินนะคะ ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะรักนะคะบุญรักษาดูแลสุขภาพของคุณด้วยเนาะ เพราะว่ามันกลับมาหนาวอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ ก็ขอให้ทุกคนผ่านวิกฤตโควิดนี้ไปด้วยกันนะคะ เนาะยังไงก็แล้วแต่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะแล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้ตาด้วยเนาะรักนะคะบุญรักษาสวัสดีค่ะ